สบายดีพี่น้อง ขี้คร้านที่สุดก็คือการปิ้นข้าวนี่แหละ มาหาปิ้นกำข้าว ไคแต่เฮ็ดเป็นกำ มื้อจ้างเขาเจ้าเกี่ยวมื้อซืนนี่นะ แต่ว่ามื้อวานนี่หลังจากที่ว่าซุมข่อยขนข้าวฝนตก มื้อคืนนี่ตกใส่อีกพี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่อีกมื้อคืนนี่ ตกวานนี่แฮงเติบ ข้าวก็จนเปียก มื้อคืนนี่ก็ตกใส่อีก แฮงเปียกคัก มันบ่ทันได้แห้ง มาหาเบิ่งตัวใดมันบ่ผึ่งก็ผึ่งออก ตัวใดมันตกขี้ดินก็เก็บขึ้นค้างไว้อยู่ตอเฟืองนะ เพราะว่าเขาเจ้าเกี่ยวบางคนเขาเจ้าก็ถิ่มใส่พื้นขี้ดินโลดกำข้าว แล้วเขาเจ้าก็บ่ได้ผึ่งมันออก ให้มันถืกแดดนี่ ถ้าก็สิเห็นแดดนี่แหละ คือว่าช่วงบ่ายช่วงแลงเนี่ยก็มีฝนอีกนี่ โตมันบ่ได้ค้างตอเฟือง มันบ่ได้แห้งเด้ ฝนฮำกับฝนบ่ฮำก็บ่ได้มาปิ้นมาผึ่งมันใหม่ดอก มันฝนฮำมันเด้ ฝนตกเมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่ คือสิเก็บบ่แล้วดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถืกฝนแน่ ได้มาเก็บอีกมื้ออื่นพุ้นละ เมื่อยจะได้ปิ้นกำข้าวนะ เพื่อสิได้ไฮ่หนึ่ง โอ้ย ขี้คร้านที่สุด อันฝนฮำแล้วก็เที่ยวมาปิ้นนี่ล่ะ หาก็สิเห็นแดด วานนี่ก็สิแหละ เช้าๆ เห็นแดด แต่พอสายๆ อะ บดครึ้มแล้วก็ฝนตก คันเฮ็ดเป็นผ่อนนี่หนัก อันนี้เฮ็ดเป็นประดับเป็นกำๆ มาสิ โตมันอยู่ในพื้นนี่ยังก็เก็บขึ้นมาค้างไว้ ผึ่งใส่ตอเฟืองไว้ เมื่อยแท้ๆ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่ จากไฮ่นี้ไหลลงไปทางลุ่ม หาก็ปิ้นได้สองอัน อันนี้อันที่สามพี่น้อง มีแต่หญ้า แฮงคักมันอยู่ในหญ้าสิ มันบ่ค้างตอเฟือง หญ้าหนาวๆ สิมันแฮงเปียกคัก แฮงบ่ค่อยแห้งคัก เมื่อย สมมุติว่าปิ้นเลาะฮอบเบิดให้มันแล้วแล้วก็นั่งพักผ่อน แล้วก็ลงไปหามัดข้าว ขนข้าว เก็บกำข้าว รวบรวมเป็นกองเป็นกอง แล้วก็มัด มัดแล้วก็ขนมัน กว่าจะแล้วหลายขั้นตอนแฮงพี่น้องเอ้ย เก็บบ่เบิดดอก มื้อนี้มันบ่ทันเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตกใส่มันยังว่าส่ำนี้ เฮาก็มัดแล้ว เฮาก็เตรียมโตขน เฮาก็กำลังมัดไว้เนาะ อันนี้เพื่อปิ้นแล้วนี่ก็เพลสายเลย เพื่อได้มัดก็คาบบ่ายก็ยังบ่ทันฝนอีก จะมาขนอีกมื้ออื่นพุ้นละ มื้อนี้มันเสียเวลานำข้าวเปียกแล้วก็มาปิ้นเด้ ปิ้นแล้วก็รอมันแห้งจั่งได้ลงมามัดอีก หลังจากกินข้าวเที่ยงหญ้า หลังจากที่ว่าปิ้นข้าวหญ้าเนาะพี่น้อง ก็ขึ้นมาหากินข้าวกินน้ำตอนเที่ยง ลงมาเก็บข้าวมัดข้าวพี่น้อง ย่านฝนฮำ ย่านบ่ทันเนาะ เพราะว่าสามสี่งานบักใหญ่หนึ่ง ฝนมาแล้วบ่ได้ทันอันนี้ คำว่ามัดอันนี้ก็สิเก็บขึ้นรถไปนำเลย เพราะว่าถ้าเฮ็ดเป็นมัดแล้วฝนสิฮำก่อน ถ้ายังปะอยู่ไฮ่นา มันแดดแต่ตอนเช้า แล้วก็ทุกมื้อเลยเป็นไปสิ แต่พอสายๆก็ครึ้มลมพี่น้องเอ้ย จักสิขนได้จักอันดอกมื้อนี้พี่น้อง แต่บ่ได้ขนเบิดแน่นอนมื้อนี้ มื้ออื่นพุ้นแหละ ขนอีกทีหนึ่ง ส่วนทางน้ำนี่ก็น้ำท่วมโพด เวลาหยอดข้าวมันก็เลยออกบ่คัก มันก็เลยบางๆ พี่น้อง ส่วนส้นนั่นน้ำบ่เถิงก็มีแต่หญ้า บ่มีข้าวจักดี มีแต่หญ้า บ่ได้เกี่ยวจักดีแถวนั้น ส่วนส้นนี่ตอนหยอดมันน้ำท่วมมันก็เลยบางๆ ข้าวมีแต่ข้าวหญ้าแหละ <laughs> เฮ้ย ไปสุกรถ <laughs> อ้าว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว มันสิขวาดขี้ตมทานอีกแล้วนี่ โอ้ <laughs> นั่นอีกแล้ว นู้นนะ นี่กะ แล้วจอดมาเอาผ้ายางแล้ว หันขึ้นอีดอกมั้ง หันดินบ่ได้นะ มื้อใดกะโงยง่าย โงยง่าย ไปมัดตัวนั้น เดี๋ยวสิไปมัดต่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัดแล้วตอนแรกก็เก็บไปนำ เดี๋ยวฝนตกฮำอีกมื้อแลง มันมีฝนช่วงนี้ บ่ได้เด้ มื้อนี้ปิ้นแล้วมันแห้ง เพราะว่ามื้อแลงฝนตกมาใส่อีก มันบ่แล้วดอก มื้อนี้มันสิค่ำก่อน เก็บอีกงานน่ะก็พอดีค่ำปุ๊บนะ มื้ออื่นเหลือข้าวเจ้ามาเก็บต่อมื้ออื่น ไป เออ ไปเก็บไปมัดต่อก่อนทุกคนเลย หมอกก็ดุดุเนาะสิหมอก เห็นผู้เจ้ากินน้ำปั่นโลด อยากกินนำ ยินใส่ถุงให้กินโลด ตอนไข่มุกก็กิน น้ำปั่นก็กินบักหลายหนึ่งเพิ่นก็ได้ กินทุกอย่างบักสีหมอก เก็บข้าวรถสุดท้ายพี่น้อง มืดคาไฮ่นา ขณะนี้เป็นเวลา 5 โมงกว่า 15 นาฬิกากว่าๆ มืดแล้ว 5 โมงหน่อยๆ มืดแล้ว 5 โมง 10 ปลายนาทีมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวรถสุดท้ายบ่เต็มซ้ำดอก ข้าวก็ส่วนมากมีแต่หญ้าเบาๆ มันมัด ขงโยงเข่งเหย่งที่เต็มรถก็ได้ข้าวบ่หลายดอก เพราะว่ามันมีแต่หญ้า มันเบา มีแต่หญ้าดีเด้ ข้าวยังอยู่สามสี่ห้ากอง จนมืดคาไฮ่นา เหลือแต่ข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวเจ้ามาเก็บอีกมื้ออื่น ข้าวเจ้าสามสี่งานน้อยๆ นี่ล่ะ ไป ข้าวขนข้าวขึ้นรถก่อน ค่ำทางเมือละ ค่ำไวๆ ค่ำได้มืดแฮงไว รถสุดท้าย คำสิใส่ให้ไปรถก่อน มันเบิด มันก็บ่เบิดพี่น้อง มันเต็มก่อน ไปหิ้วเอาติกน้ำก่อน <sighs> ตก เออ ทางเมือกะไกล ทางมีแต่ขุม บางบ่อนเป็นขี้ทราย บางบ่อนเป็นขี้ตมพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยอีกสองบัดนี้ มิวกี้กับพลอยใส ทางนากะค่อนข้างจะไกล มืดคาไฮ่นา มืดทางเมือแล้วมื้อนี้นะ โอเค ทุกคน ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ จั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมเนาะ ขอตัวลาไปแล้วคลิปนี้ก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย